หากพูดถึงคุณตัน หลายคนคงรู้จักเขาในนามเจ้าพ่อชาเขียว ตอนนี้เขาตั้งใจไว้ว่า จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ในเวลา 9:10 น.ของวันที่ 11 เดือน 12 ปี 13 อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าถอดรหัสล่วงหน้าออกมาแล้ว ผลจะเป็นอย่างไร อย่าพลาดชมครับ
เอาละค่ะ เราอยู่กันในช่วงของดัชนีชี้รวยค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นที่หลายคนอยากจะติดตาม เพราะเรามีหลายช่องทางที่ทำให้คุณรวยได้จริงๆ แต่รวยวันนี้ไม่ใช่เริ่มจากบัวค่ะ เรามีทั้งทางฟากของเลขศาสตร์ แล้วก็นักวิเคราะห์ เดี๋ยวเราไปขอต้อนรับแล้วก็พบเจอพวกเขาเลยละกันค่ะ ขอต้อนรับค่ะ สวัสดีทั้งอาจารย์วิสาระปนมกร แล้วก็คุณกิ๊ก Kitichai Taechangamlert ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่าเป็นประจำทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ค่ะ คุณกิ๊ก Kitichai ขอมอบฉายา 500 ล้านพ่วงท้ายให้หน่อยละกันนะคะจะนั่งอยู่กับเราเพื่อที่จะพูดคุยถึงหุ้นแล้วก็ข่าวสารเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นประจำแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เปิดหัวข้อค่ะปัวต้องขออนุญาตนะคะ เป็นคนกลางทั้งเรื่องของฝ้าของเลขศาสตร์ แล้วก็ของนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ นะคะ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะนะคะถ้าเกิดเดี๋ยวทีมงานขึ้นได้นะคะจะให้เห็นรูปกราฟที่โชว์ก็คือว่าวันนั้นปูตกใจมากจริงๆติดธุระอยู่นะคะตื่นเลย <laughs> ช่วงบ่ายค่ะตลาดร่วงลงไปช่วงที่ปัวดูได้ก็คือ ร่วงไปนะคะลบไป 39.13 จุด ก็คืออยู่ที่ 1,592 ก็โอ้ตกไปน้อยกว่า 1,600 ด้วยซ้ำไป ท้ายที่สุดค่ะปิดตลาดของวันนั้นก็ปิดที่ 1,600 1607.46 จุดนะคะมันเกิดอะไรขึ้นคะต้องถามทางคุณกิ๊ฟสักนิดนึงแล้วกันค่ะคุณกิ๊ฟพอจะอธิบายเหตุการณ์วันนั้นได้ไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็เพราะว่าถ้าเราไปดูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวดัชนีนิเกอิเนี่ย ปีตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเขาขึ้นมาเหนือกับที่เมื่อเทียบกับดัชนีอื่นเนี่ยขึ้นมาเด่นมากเลย
ค่ะ ค่ะ
เราดูง่ายๆครับเมื่อวันที่ 28 ธันวาคมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยดัชนีนิเกอิอยู่ที่ 1395.18 จุด
ค่ะ
แล้วมาถึงวันที่ 22 เดือนพฤษภาที่ผ่านมาขึ้นไปไฮที่ 15,627.26 เท่ากับขึ้นมา
อืม
5,000 กว่าจุดนะ
ค่ะ
5,000 กว่าจุดนี่ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ 50.33% โอ้โห ผลตอบแทนครับนักลงทุนที่เราไปลงทุนในประเทศญี่ปุ่นนี่แบบว่ากำไรเละเลย
มหาศาล
เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นตลาดที่ขึ้น ไม่อันดับหนึ่งก็อันดับสองของโลกปีนี้ พูดถึงว่าดัชนีที่ขึ้นแบบว่าเด่นเด่นกว่าชาวบ้านเขาเพราะฉะนั้นพอมีข่าวบางข่าวเข้ามากระทบอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ที่ ท่านเบนเบอร์นันเก้ประธานเฟดของอเมริกาก็บอกว่าเนี่ย ตอนที่ แถลงการออกมาว่าเฟดกำลังพิจารณาว่าอาจจะมีการลด การลดหรือยกเลิกการออกมาตรการ QE ซึ่งทำอยู่ซึ่งหมายถึงว่า
ค่ะ อืม
เงินทุกเดือนเดือนละ 85,000 ล้านเหรียญก็จะหายไป
ค่ะ อืม
หรือถ้าไม่หายไปก็คืออาจจะลดลง
ค่ะ
แต่ว่าคือคนฟัง คนนักลงทุนอาจบางทีฟังท่านประธานเฟดเนี่ยแบบไม่ละเอียด เพราะท่านบอกว่าถ้า พบว่าตัวเลขเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
ตัวอัตราการว่างงานเนี่ยถ้าลดลงเหลือตรงประมาณ ผมเข้าใจว่าท่านจะตั้งเป้าไว้ที่ 6.5% แล้วก็อัตราเงินเฟ้อเนี่ยอยู่
ค่ะ
เกิน 2.5% เพราะฉะนั้นก็หมายความว่า อัตราการจ้างงานเนี่ยว่าการว่างงานเนี่ยมันจะต้องลดจากปัจจุบันเนี่ยที่ 7.5 ไป 6.5%ซึ่งผมไม่เชื่อว่ามันจะสามารถจะลดได้ในเวลาสั้น
อืม
ๆ อย่างนี้ เพราะว่าตอนช่วงที่เกิดวิกฤต Hamburger Crisis เนี่ยตอนนั้นอัตราการว่างงานของอเมริกาอยู่เกือบ 10%นะ
ค่ะ
9 9 แก่ๆเลย แล้วมาลดตอนปัจจุบันถึงเหลือ 7.5 เนี่ยมันก็จากวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์2ปี 2008 ปีนี้ 2013 5 ปีที่ผ่านมาเขาเพิ่งลดอัตราการว่างงานได้ประมาณแค่ 2%เอง
ค่ะ
2%นิดๆนี่จะลดไปอีก 1%นี่ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ในระยะเวลาสั้นๆ ผมคิดว่าคงต้องใช้เวลาประมาณ
อืม
อย่างน้อยก็ต้องปีหนึ่งอะผมคิดว่าถึงจะ
คุณคิดกำลังจะบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเงินมันไหลเข้ามาบ้านเรามหาศาลแต่วันนี้เนี่ยแค่คำพูดหรือบางข่าวที่บอกว่าเศรษฐกิจของเขากำลังจะฟื้นหรือแนวโน้มดีขึ้นเงินเหล่านั้นมันก็แค่กำลังจะไหลกลับไปที่เดิม
ครับ
แบบนี้ได้ไหมคะ
คืออาจไหลกลับผมยังคิดว่าอาจจะยังไม่ไหลกลับเพียงแต่ว่าเงินจะไหลเข้ามาอาจจะลดลง ถ้าสมมติ
ค่ะ
มีการผ่อนคลาย คือใน ที่เดือนละ 85,000 หรืออาจจะลดไปเดือนละ 15,000 หรือ 20,000 แต่ผมไม่เชื่อว่า เราจะเห็นได้ภายในปีนี้นะครับผมคิดว่าเร็วสุดก็ปีหน้า
อืม
ผมคิดว่าเผลอๆน่าจะเป็นครึ่งหลังของปีหน้าด้วยซ้ำไปที่จะมีการ
ค่ะ ค่ะ
ชะลอหรือการลดตัวเม็ดเงินที่ จะปั๊มออกมาทุกเดือนจาก 85,000 ล้าน
อืม
อาจจะเหลือสัก 65,000 หรือ 50,000 ล้าน แต่ว่า ผมไม่เชื่อว่าจะเห็นเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นการเป็นการตื่นตกตระหนกตกใจของนักลงทุนที่มากเกินไป
ค่ะ
โดยที่
วันนี้
ครับ
ค่ะปัวให้ฟากแนวคิดของคุณกิ๊ก Kitichai นะคะปัวไม่ได้บอกว่าฟากไหนจะแสดงความคิดเห็นอย่างไรนะคะคุณกิ๊กคิดว่าอนาคตดัชนีตลาดหุ้นของเราค่ะ ปีนี้ที่จะเห็นกันคุณคิดว่าจะขึ้นต่อไปอีกไหมคะ
ผมคิดว่ามีโอกาสที่ดัชนีบ้านเราอาจจะขึ้นไปที่ประมาณ 1,700 จุดก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจากสภาพคล่องที่ล้นทั่วโลก แล้วก็จะมีโอกาสที่ทำให้เงินยังจะไหลเข้ามาในประเทศไทยอยู่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าภูมิภาคเอเชียโดยเฉพาะอาเซียนเนี่ยเป็นภูมิภาคที่ยังมีการอัตราการเจริญเติบโต
ค่ะ
ของเศรษฐกิจเนี่ยดีเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจของทั่วโลก
อืม
โดยเฉพาะพวก หัวจักรหลักใหญ่ๆไม่ว่าอเมริกายุโรปหรือญี่ปุ่นหรือจีนเองอย่างจีนเองก็การเติบโตของเศรษฐกิจเขาก็ชะลอลงตอนนี้เหลือ 7% กว่าจากเดิมอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
9% กว่าหรืออย่างญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นการฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่า
ค่ะ
GDP ไตรมาสหนึ่งที่เพิ่งประกาศมาก็อยู่ที่ 3.5 ซึ่งมหัศจรรย์มาก เขาเรียกว่าเป็นผลจากอาเบโนมิกอาเบะนี่ก็คือตัวท่านนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่น คือท่านชินโซอาเบะก็ทำ
ค่ะ
คือท่านมีนโยบายที่จะพยายามกระตุ้นให้เกิดเงินเฟ้อขึ้นในญี่ปุ่น
อืม
เพราะญี่ปุ่นเนี่ยเกิดภาวะเงินเฟ้อมาเป็น 10 กว่าปีแล้ว
ค่ะ อืม
จนเขาเรียกประเทศญี่ปุ่นว่าเป็น the lost decade หมายว่าเป็นช่วงหลายทัศ1ถึง2ทศวรรษของญี่ปุ่น ซึ่ง
ค่ะ
การเจริญเติบโตนี่แน่นิ่งไปเลยไม่เหมือนว่าเป็นปีที่แบบศูนย์ทศวรรษที่สูญเสียไป
อืม
คือไม่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้น
ค่ะ เอาละค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะอันนั้นคือมุมมองของคุณกิ๊กกิติชัยนะคะต้องขออนุญาตที่ขัดด้วยเพราะว่าคุณยังไงปีนี้ก็ยังมองเห็นว่าเป็นทิศทางขาขึ้นเป็นหุ้นแดนบวกอยู่ดี
ครับ ใช่ครับ
1,700 ได้เห็นแน่นอน
ครับผมครับ
นะคะ ขอทางฟากเลขศาสตร์นะคะอาจารย์วิสาระบ้างเพราะว่าคุณผู้ชมหลายคนก็คงอยากฟังบ้างล่ะว่าแล้วเลขศาสตร์ที่อาจารย์ถอดออกมาเป็นอย่างไรขอเชิญเลยค่ะอาจารย์วิสาระ
ค่ะ ถ้าเผื่อเลขศาสตร์ของเราก็จะบ่งบอกถึงว่า หุ้นที่มันตกเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเขาบอกมันตกเลขลางร้ายนะมันสะดุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็หุ้นมันก็เลยตกแล้วจะถามว่ามันจะขึ้นต่ออีกไหมตอนนี้มันอาจจะสับสนสูญเสียความรู้สึกของผู้คนอยู่นะคะแล้วเดือน
ค่ะ ค่ะ
มะรืนพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็วันอังคารใช่ไหมคะมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นบวกแบบเดิมนั่นแหละค่ะ
ค่ะ แปลว่าวันนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นขึ้นโดยทีเดียวแต่พรุ่งนี้เห็นข่าวดีอย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะเห็นข่าวดี
อาจารย์สามารถฟันธงได้เหมือนคุณกิ๊ดเลยไหมคะว่าปีนี้เนี่ยเราเห็นดัชนีที่เท่าไหร่กันแน่
พี่วิก็คิดว่ามันคงบวกไปประมาณอะไร 1,700 800ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ
คิดว่าไปถึงแน่นอน
ค่ะไปถึงแน่นอนเพราะฉะนั้นจะเพิ่งตื่นเต้นนะคะถึงมันจะตกไปบ้างก็จะเพิ่งตื่นเต้น
ค่ะนั่นก็แค่น้ำจิ้มนะคะเรื่องของราคาดัชนีตลาดหุ้นของเราแต่วันนี้ค่ะประเด็นร้อนดีกว่าค่ะกับหุ้นอิชิตันซึ่งเรามีข่าวมานะคะว่าคุณตันของเรานะคะจะเข้าตลาดในวันที่เลขสวยซะด้วย 11 12 13 ก็คือ 11 ธันวาปี 13 ปีนี้ขอทางฝ้าของคุณกิ๊กกิติชัยช่วย พูดถึงความเป็นไปได้ในการที่นักลงทุนจะมาสนใจเป็นยังไงบ้าง
ครับถ้าเราจะเห็นว่าหุ้น
ค่ะ
IPO ปีนี้เป็นหุ้นเป็นปีทองของหุ้น IPO เลยเพราะว่าเราจะเห็นว่าตัว หุ้น IPO หุ้นเข้าตลาดใหม่ๆทุกตัวเนี่ยกำไรหมดเลย
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมามีแค่หุ้นแค่ตัว 2 ตัวที่แบบว่าการราคาขึ้นไม่ค่อยน่าประทับใจ อย่างเช่นหุ้น AAV หรือ
อืม
Ananda Development แต่นอกนั้นที่เหลือนี่โตแบบเข้าตลาดวันแรกก็ขึ้น
ค่ะ
100 200% เป็นเรื่องปกติไปเลยกลายเป็นว่าแบบถ้าขึ้นน้อยกว่า
อืม
100% ก็ถือว่านักลงทุนก็รู้สึกผิดหวังละ
ค่ะ
งั้นตัวผมคือคิดว่าอิชิตันนี่ก็คงจะเป็นอีหลอบเดียวกันทีนี้เราก็ในเมื่อหุ้นตัวนี้จะเข้าตลาดแล้วก็อาจจะมาลองวิเคราะห์ดูว่า
อืม
ตัวโออิชิตันเนี่ยเป็นธุรกิจ เน้นรายได้หลักเข้ามาจากพวกชาเขียว
ค่ะ
แล้วมาดูอุตสาหกรรมชาเขียวนะครับคู่แข่งเราจะเห็นว่า ในตลาดเนี่ยตัวคู่แข่งหลักของอิชิตันเองก็คือโออิชิซึ่ง
อืม
เดิมก็เคยเป็นของคุณตันมาก่อนแต่ว่าคุณตันก็ขายกับกลุ่มไทยเบฟไป
ใช่ค่ะ อืม
ปัจจุบันเนี่ยตัว Market Share ของโออิชิเนี่ยก็จะเหนือกว่าอิชิตัน แต่มีเมื่อไตรมาส 4 ที่ผ่านมากับไตรมาส 1เนี่ยจากแคมเปญของอิชิตันที่แบบว่าดึงดูดทำให้ยอดขายของอิชิตันเนี่ยโตขึ้นมาจนกลายเป็นว่าแซง
อืม
Market Share แซงหน้าโออิชิไปได้ ซึ่งเป็นการที่เซอร์ไพรส์ตลาดได้มากพอสมควร
ค่ะ
เพราะอิชิตันนี่ก็เกิดมาหลังโออิชิตั้งหลายปี แต่แล้วคุณตันครับเป็นคน
อืม
marketing ที่เก่ง ตัวในธุรกิจชาเขียวเนี่ย ตัวผู้เล่นหลักๆ ก็มีโออิชิแล้วก็มีอิชิตัน
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีพวกยูนิฟ ของค่ายยูนิฟเพรสเดนซึ่งเป็นของไต้หวันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีโมชิของค่ายสิงห์นะครับ
อืม
แล้วก็มีมิเลอิของซันโตรี่
ค่ะ
ของประเทศญี่ปุ่น และมีเนสทีของค่ายโค้กนะครับ แล้วก็มีเพียริคุของค่ายกระทิงแดง
อืม
เราจะเห็นว่า สี่ผู้เล่นหลักๆ ก็มีตัวโออิชิอิชิตันก็ขับเคี่ยวกันอยู่นะครับรองมาก็เป็นเพียริคุซึ่ง
ค่ะ
Market Share ประมาณ 10-11%แล้วก็เป็นกลุ่มลิปตันประมาณ
อืม
4%กว่าๆ
ค่ะ
ครับ เราจะเห็นว่าตัวที่แคมเปญที่ทำให้อิชิตันเนี่ยชนะโออิชิได้ก็คือแคมเปญ ลุ้นรหัสรวยเปรี้ยงอิชิตัน 60 วัน 60 ล้าน
อืม แต่ว่าโออิชิก็ทำเหมือนกันแจกทองทุกชั่วโมงเลย
ครับแต่ว่าอาจจะเข้าใจว่าแคมเปญของตัวอิชิตันอาจจะดึงดูด
อ่า
ผู้บริโภคมากกว่าก็ทำให้สามารถแย่ง
ค่ะ
Market Share จากตัวโออิชิมาได้นะครับ
วันหนึ่งคุณตันเคยทิ้งโออิชิ แล้วก็ไปมีแบรนด์เป็นของเขาเอง ถ้าอย่างนี้แล้วนักลงทุนจะเกิดความมั่นใจไหมคะถ้าเกิดสมมติ <coughs> พูดในฐานะคุณกิ๊ดเลยก็ได้ว่าคุณกิ๊ดถ้าเป็นคุณกิ๊ดคุณกิ๊ดจะรู้สึกยังไง
ครับผม ก็ แต่พอดี ตอนอย่างโออิชิตอนที่เขาขายกับไทยเบฟนี่มันเป็นอะไรที่เขาไปขายให้กับไทยเบฟซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทที่ เรื่องอาหารเรื่องเครื่องดื่มเนี่ยเขาเป็นรายใหญ่
ค่ะ
และยิ่งกลุ่มไทยเบฟตอนนี้ยิ่งเหมือนกับเสือติดปีกนะครับหลังจากที่ไป take ตัว F&N ของที่บริษัทแม่อยู่ที่สิงคโปร์มา
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าแบบคือตอนนี้อาณาจักรของกลุ่มไทยเบฟเนี่ยแผ่กว้างนอกมากกว่าในเมืองไทยแล้วตอนนี้ ในอาเซียนเองกระทั่งมาเลเซียสิงคโปร์ซึ่ง F&N ก็เป็นเจ้าตลาดอยู่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับพวกนมข้นหวานหรือน้ำผลไม้ พวกชาพร้อมดื่มก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวกลุ่มไทยเบฟก็ไป
ค่ะ
take เสริมสุขอีก เสริมสุขนี่เป็นบริษัทที่แบบว่ามีช่องทางการจัดจำหน่ายพวก
อืม น้ำอัดลม
น้ำ ในพวกเครื่องดื่มหรืออะไรพวกนี้ค่อนข้างจะดีที่สุดในประเทศไทยละโดยเฉพาะที่ส่งไปพวก
ค่ะ
traditional พวกหมายถึงว่าพวกร้านซาปัวพวกร้านโชห่วยเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครกินกลุ่มเสริมสุขแล้วเสริมสุขเป็นบริษัทที่มีระบบการขนส่งค่อนข้างดี
ค่ะ
แล้วก็จะมีโออิชิอีก และยังไป take เบอร์รี่ยุคเกอร์อีกฉะนั้นจะเห็นว่า
อืม
เบอร์รี่ยุคเกอร์ก็ทำตัว packaging ทำขวดแก้วทำอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่มันก็ช่วย
ขวด ค่ะ
ช่วยเรื่องโออิชิเรื่องต้นทุนในการผลิตพวก packaging หรือเสริมสุขเองก็ไปช่วยระบบการจัดจำหน่ายให้กับโออิชิเพราะฉะนั้นแขนขาของกลุ่มไทยเบฟเนี่ยถ้าเทียบกับแขนขาของอิชิตันเนี่ยอิชิตันเนี่ยสู้ไม่ได้อิชิตันถึงแม้ว่าจะไปพึ่งตอนนี้ไปพึ่งกลุ่มสิงห์ไปให้กลุ่มเบียร์สิงห์ช่วยจัดจำหน่ายให้แต่ก็พูดถึง
ค่ะ
ระบบการจัดจำหน่ายการส่งให้กับพวก เทคโนโลยีเดิมก็คือแบบพวกกลุ่มพ่อค้าซาปัวเดิมๆเนี่ยยังถ้าเทียบกับกลุ่มเสริมสุขนี่ยังแพ้กันอยู่เพราะเสริมสุขเนี่ยเข้าถึงกลุ่มนี้ได้ประมาณ 80% แต่ในกลุ่มสิงห์เนี่ยเข้าได้ประมาณแค่ 50% เองเพราะฉะนั้นโอกาสที่
อืม ค่ะ
อิชิตันเนี่ยจะสามารถชิง Market Share อันดับหนึ่งได้ต่อเนื่องคงจะค่อนข้างยาก
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นให้คุณกิ๊ฟการันตีให้กับทางเราค่ะว่าหุ้น IPO ตัวนี้ ความน่าสนใจณวันที่เข้าตลาด คุณกิ๊ฟคิดว่ายังไงคะ
ผมคิดว่ายังไงก็ยังเป็นธุรกิจที่น่าสนใจเพราะโอกาสที่ ธุรกิจชาเขียวยังเติบโตได้ยังมีค่อนข้างสูง ในตัวหุ้นที่จะ จดทะเบียนเข้าใหม่ก็ประมาณ 1,000 1 1 1 จาก 1 จาก 1 จากเดิมเขา600 ล้านก็ก่อนเพิ่มก่อนจะเข้าตลาดก็เพิ่มทุนเป็น1,000
ค่ะ
ล้าน
อืม
แล้วก็จะพอตอนทำ IPO เขาจะเพิ่มทุนอีก300 ล้านเป็นหุ้น300 ล้านหุ้นที่จะมาขายให้กับตัวนักลงทุนเพื่อเข้าตลาดทรัพย์ทุนทะเบียนหลังจากที่เพิ่มทุนก็จะกลายเป็นเข้าตลาดทรัพย์ก็จะเป็น
อืม ค่ะ
1,300 ล้านหุ้นเพราะฉะนั้นมัน300
อืม
ล้านหุ้นก็ไม่ได้เป็นหุ้นที่จำนวนที่เยอะนะครับเพราะมันเป็นแล้วก็
ค่ะ
กระแส IPO ยังแรงอยู่เชื่อว่าความต้องการน่าจะมีมากกว่า
ค่ะ เอาละค่ะ
ตัวหุ้นที่มีครับ
นี่คือฝ้าของคุณกิ๊ฟกิติชัยนะคะเราไปฟังฝ้าของอาจารย์วิสาระบ้างดีกว่าค่ะต้องรบกวนอาจารย์ถอดรหัสให้เลยค่ะเพราะว่าเข้าวันที่
ค่ะ
11 นะคะธันวาปี 13 ก็คือปี 56 ของเราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาจารย์จะถอดออกมาแล้วเป็นยังไงค่ะเชิญเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ ถอดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เอาหุ้นตัวนี้เข้าตลาดวันที่ 11 ธันวา 56 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เมื่อถอดลงไปแล้วเดือนแรกที่เขาเข้าตลาดนี่รู้สึกหุ้นตัวนี้จะหวือหวายอดฮิตติดตลาดเลยนะคะแต่หลังจากนั้นจะบอกว่าหุ้นตัวนี้ต้องมีเรื่องผิดหวังเครดิตติดลบประมาณช่วงเดือนมีนาคมไปแล้วนะจะสะดุดโครมครามเลยค่ะ
อืม มีนาปีหน้า
ค่ะ
แปลว่า
เพราะว่ารหัสมันจะเปลี่ยนพอมกราวันที่
ค่ะ
1มันจะเปลี่ยนรหัสเทศมันจะเปลี่ยน เข้าวันที่ 11 ธันวานี่นะเขาก็จะเข้ากับรหัสเทศคนก็จะนิยมมาลงทุนกับหุ้นตัวนี้มากมายเรียกว่าเป็นยอดฮิตติดตลาดเลยทีเดียว
อาจารย์อธิบายได้ไหมคะว่าอย่างแนวของคุณตันเนี่ยเขาก็คงมองเลขว่าการที่เลขเรียงกันเนี่ย11 12 13เป็นเลขที่สวยแล้วก็เป็นมงคลที่ดี อย่างเงี้ยในมุมเลขศาสตร์อาจารย์มองว่ายังไงคะเลขพวกนี้
มันไม่เหมือนกันค่ะเราจะเขียนลงไปว่าทั้งหมดมันจะมี21ช่องมันจะมีช่องหนึ่งนะ
ค่ะ
ช่องตัวเราช่วงมันสมองช่วงการเงินมันจะมีบวกทุกอย่างเมื่อเราเชื่อมต่อไปแล้วนะเดือนแรกมันเป็นบวกใช่ไหมฮะเพราะต่างชาติจะมาลงทุน2ดาวหัวท้ายคิดว่ามันจะมั่นคงมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเดือนที่2ไปแล้วมันจะผิดหวังแบบไม่คาดคิด
อือฮึ
พอเดือนที่3ไปแล้วนะหุ้นตัวนี้ก็รู้สึกมันจะสับสนแต่พอเดือนมีนาคมไปแล้วนะประมาณไม่เกินวันที่19หุ้นตัวนี้ต้องสะดุดแบบโครมครามเลยนะคะ
อืม
คือเขาจะพูดไปตามเลขรหัสเอาเป็นว่าหุ้นตัวนี้เราคิดว่ามันจะแน่นอนในสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงดีแต่มันไม่ใช่มันกลับตรงกันข้ามมันเกิดล้มเหลวไม่ก้าวหน้าเลยเพราะว่า
ค่ะ อืม เพราะวันที่เข้าตลาดเหรอคะอาจารย์
ก็นี่เราจดเอาที่มันเข้าตลาดมาถอดเป็นเลขรหัสแล้วเราก็จะมาคำนวณว่าเมื่อทำกิจการที่เราคำนวณไปแล้วมันจะดีหรือไม่ดีนะคะมันก็จะเป็นไปตามนี้
ค่ะ วันเข้าตลาดหุ้นส่งผลขนาดไหนคะของความที่จะขึ้นหรือจะลงของราคาหุ้นนะคะ
ก็คือส่งผลก็คือมันจะเป็นบวกไงคะทุกคนก็จะต้อง หันมาลงทุนกับหุ้นตัวนี้มากคือทั้งไทยและประเทศทำให้หุ้นตัวนี้นะเป็นยอดฮิตติดตลาดแต่พอหลังจากนั้นไปแล้วประมาณเดือนที่2ก็รู้สึกแผ่วแล้วนะแต่พอเดือนมีนาบอกแล้วต้องสะดุดแบบโครมคราม
อืม ค่ะ อืม ค่ะเราได้คำตอบ
ทำให้หุ้นตัวนี้เครดิตติดลบเลยล่ะค่ะ
ค่ะเราได้คำตอบนะคะทั้งทางคุณกิ๊กกิติชัยและอาจารย์วิสาระของเราอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือณวันที่เข้าตลาดเนี่ย มันเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็หอมหวนอย่างแน่นอนสำหรับหุ้น IPO อย่างอิชิตันแต่ทีนี้แล้วก็สิ่งที่คุณผู้ชมและใครหลายคนถามก็คือระยะยาวของเขาล่ะ ทิศทางเขาจะเป็นยังไงคุณกิติชัยคิดว่ายังไงคะ
ผมคิดว่ามันอยู่ขึ้นอยู่ที่ราคา IPO ว่าตัวที่ปรึกษาการเงินคือบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสเนี่ยเขา
ค่ะ
จะตั้งราคาที่เท่าไหร่ แล้วเราก็ไปดูผลประกอบการมาประกอบว่าราคาที่เขาตั้งเนี่ยเหมาะสมไหม ถ้าราคาที่เขาตั้งเนี่ยเป็นราคาที่ถูกกว่าราคาที่ควรจะเป็นเนี่ยโอกาสที่
อืม ค่ะ
ตอนที่หุ้นเข้ามาตลาดวันแรกแรกๆเนี่ยก็อาจจะมีความต้องการที่จะเข้ามาซื้อเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมัน
อืม
อาจจะพูดยากคือเราต้องรอดูว่าตัวเอเชียพลัสเนี่ยเขาจะตั้งราคาที่เท่าไหร่ ถ้าราคาน่าสนใจก็ผมเชื่อว่าวันแรกๆเนี่ยคนก็คงอยากเข้ามาซื้อเพราะว่า
อืม
1 ตัวคุณตันเองก็เป็น marketing man อยู่แล้ว แล้ว 2 ก็คือว่าตัวธุรกิจชาเขียวก็ยังเป็นธุรกิจที่ยังน่าสนใจ
ค่ะ
เพราะว่าอัตราการบริโภคชาเขียวของเราเมื่อเทียบกับญี่ปุ่นหรือไต้หวันนี่ก็ยังถือว่าต่ำกว่า
แปลว่าคุณกิ๊กกำลังจะบอกว่าก็ต้องขอดูกันต่อไปว่าละครเรื่องนี้จะเป็นยังไงในฉากต่อๆไปแต่อย่างน้อยถ้าเกิดพูดโดยความรู้สึกแล้วเนี่ยก็ยังมองว่าธุรกิจชาเขียวยังน่าสนใจอยู่
ถูกครับ ยังน่าสนใจอยู่ครับแล้วก็จริงๆแล้วคุณตันเนี่ยเขาก็ก่อนที่จะเข้าตลาดเขาก็แยกบริษัทเขาแยกเป็นกลุ่มอาหารกับกลุ่มเครื่องดื่มกลุ่มอาหารก็แยกเป็นบริษัทกินกับตันทุนจดทะเบียน50
ค่ะ ค่ะ
ล้าน ซึ่งจริงๆแล้วแต่ว่ามันก็เป็นสัดส่วนที่รายได้ที่ค่อนข้างน้อย เพราะว่ารายได้ 90% ของอิชิตันกรุ๊ปเนี่ยก็คือรายได้จากเครื่องดื่ม โดยเฉพาะชาเขียวกับ functional drink 2 อย่างนะครับ ส่วนธุรกิจอาหารนี่ประมาณแค่ 10% ธุรกิจอาหารเนี่ยกินกับตันนี่ก็จะมีร้านอาหารประมาณ
ค่ะ
5-6 แบรนด์ ซึ่ง
อืม
เป็นส่วนมากจะเป็นเน้นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะเอาละค่ะอาจารย์วิสาระคะระยะยาวล่ะคะนอกจากที่อาจารย์บอกว่าเดือนมีนาอาจจะเห็นว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงผันผวนอย่างรุนแรง
ค่ะ
อาจารย์มองแล้วอาจารย์ฟันธงให้ ดาวสำหรับหุ้นตัวนี้ได้ไหมคะ
หุ้นตัวนี้อนาคตจะดีหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าอนาคตการไกลจะต้องปีที่4ซะก่อนหุ้นตัวนี้ถึงจะ เริ่มมั่นคงมากๆขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะมีนาก็จะสะดุดแบบโครมครามแล้วนะคะพี่วิจะให้หุ้นตัวนี้กี่ดาวใช่ไหมคะพี่วิก็ให้หุ้นแค่นี้ก็2
ค่ะ
ดาวค่ะ
ค่ะ อันนี้คือฝ้าของอาจารย์วิสาระที่ให้ดาวสำหรับหุ้นอิชิตัน แต่ยังไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะคะ กับอิชิตัน เราก็ต้องรอติดตามกันในช่วงของปลายปีนี้เนี่ยค่ะ ว่าหุ้น IPO ตัวนี้จะมีทิศทาง ราคา แล้วก็อนาคตเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันอย่างแน่นอนในช่วงต่อๆไปค่ะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ คุณกิ๊ก Kitichai Taechangamlert ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลนะคะ ในเชิงลึกนะคะกับเนื้อหาของไม่ว่าจะเป็นราคาหุ้นที่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา แล้วก็หุ้นอิชิตันต้องขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแต่ว่าอาจารย์วิสาระเดี๋ยวต้องอยู่ตอบคำถามกับเราต่อไปค่ะ
ครับผม
เนื่องจากว่ามีทั้ง SMS ข้อความนะคะ แล้วก็รวมถึงคำถามที่ฝากผ่าน Facebook มาอีกมากมาย ซึ่งช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมเองที่รอคำ